นั่งร้องเพลงอยู่อะ
ไข่เค็มก็ทำ
ถ้วยสองใบเนี่ย
เอาถ้วยกับช้อนมาให้หน่อย
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ เอาถ้วยเหรอ่ะไม่เอาจาน
อืมเอาถ้วยจ้ะ
ถ้วยกับช้อน
ถ้วยสองช้อนสอง
ผมนี่สร้างสรรค์นะครับ พี่น้องอืมมี
จะเอาข้าวสวยนะ เอาข้าวสวยป่ะ
ปลาปลาราดพริกบ่เนี่ย
ข้าวต้มเหรอ
ปลานึ่งมะนาวจ้า
มีทั้งกระต้มคนป่วยก็มีเลยนี่
ดีรสรสดีดีรส
จะใส่แห้งได้แม่นหูใหญ่
โอเค โอเคครับ
มากกระเทียมเจียว
นี่ข้าวแดงครับพี่น้องข้าวแดง
แม่สิใส่บ่
บอก
ยังนอนนี่นอนนี่
กันนี่กระเทียมเจียวใส่นะ
ผัดผักบุ้ง
โอเคโอเคครับ
คืออะไรวะ นั่งร้องเพลงอยู่อะ
ไข่เค็มก็ทำ
ถ้วยสองใบเนี่ย
เอาถ้วยกับช้อนมาให้หน่อย
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ เอาถ้วยเหรอ่ะไม่เอาจาน
อืมเอาถ้วยจ้ะ
ถ้วยกับช้อน
ถ้วยสองช้อนสอง
ผมนี่สร้างสรรค์นะครับ พี่น้องอืมมี
จะเอาข้าวสวยนะ เอาข้าวสวยป่ะ
ปลาปลาราดพริกบ่เนี่ย
ข้าวต้มเหรอ
ปลานึ่งมะนาวจ้า
มีทั้งกระต้มคนป่วยก็มีเลยนี่
ดีรสรสดีดีรส
จะใส่แห้งได้แม่นหูใหญ่
โอเค โอเคครับ
มากกระเทียมเจียว
นี่ข้าวแดงครับพี่น้องข้าวแดง
แม่สิใส่บ่
บอก
ยังนอนนี่นอนนี่
กันนี่กระเทียมเจียวใส่นะ
ผัดผักบุ้ง
โอเคโอเคครับ
คืออะไรวะ